ตลาด โอ๊ะป่อย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี วัดป่าท่ามะขาม ยี่สิบสาม เนี่ยเมื่อวานซื้อเนี่ยธนาธรเนี่ย เนี่ยต้นเนี่ยหนวดฤาษีเนี่ย มันโตขึ้นเรื่อยๆนะ
ดูเหมือนก็มันแห้งนะ
มันโตขึ้นเรื่อยๆ เขาจะลดน้ำมัน มันจะโตขึ้นเรื่อยๆเขาบอกต้นละสี่ห้าบาทอ่ะ แต่ใหญ่กันนี่ นี่มันยังเล็กอยู่ โอ๊ะปล่อย แปลว่าพักผ่อน นี่ พุทธ
อะไรนะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะปล่อยอะ